ที่เริ่มต้นด้วยการจัดตั้งเครื่องบวงสรวงอย่างครบถ้วน ทั้งบายศรี น้ำอบ ดอกไม้ ธูปเทียน พร้อมสวดมนต์ เชิญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากทุกทิศ โดยหมอปลายพรายกระซิบ ทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความขลัง เงียบสงบ และศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เดิมทีองค์เจ้าแม่ตะเคียน แม่พฤกษาเทวี เคยประดิษฐานณบริเวณแห่งนี้ จนกระทั่งครั้งหนึ่ง ท่านเจ้าอาวาสองค์ก่อน มีดำริให้เคลื่อนย้าย ไปยังบริเวณต้นโพ เนื่องด้วยพื้นที่เดิมจะมีการก่อสร้างและปฏิสังขรณ์ ท่านจึงเห็นควรย้ายองค์เจ้าแม่ไปพักชั่วคราวเพื่อความเหมาะสม ต่อมาหมอปลายพรายกระซิบได้เดินทางมายังวัดโพแตงใต้ เพื่อดูพื้นที่ประดิษฐานหมอชีวกโกมารภักษ์แต่กลับสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง และรับรู้ถึงพลังงานของเจ้าแม่ตะเคียน ท่านบอกว่าอยากย้ายกลับที่เดิม ทั้งที่หมอปลายไม่เคยทราบมาก่อนว่า ณบริเวณนั้นเคยเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าแม่ตะเคียนในอดีต